สวัสดีครับผมบอมครับผม
บูมคนเดิมครับ
ครับผมเห็นพวกเราเอาสินค้ามาตั้งแบบนี้นะครับผมก็ต้องมา unbox กันให้รับชมอีกแน่นอนนะครับผม
ครับผมสิ่งที่อยู่ในนี้คืออะไรครับ
กลองไฟฟ้านะครับผม
ครับผมราคา
648 บาทเท่านั้นเองนะครับผม
ครับผมแล้วก็รวมค่าส่งแล้วประมาณ655 บาทนะครับ
ครับผมเพราะเราสั่งมาจาก Shopee นะก็ แกะเลยป่ะ
ครับผมพวกเราได้โค้ดส่วนลดด้วยค่าส่งเลยถูกหน่อยนะครับผม
ครับผมเอาเลยป่ะ
Let's go
ก็เท่าที่ผมจับดูนะครับผมเขาห่อกันกระแทกมาให้ด้วยนะ
ครับ ก็สินค้าตัวนี้นะครับผมรอไม่นานนะครับผมรอประมาณ 1-2 วันก็ถึงเลยนะครับผมก็ ร้านค้าที่ขายนะครับผมเขาอยู่ที่กรุงเทพนะครับผมถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพแล้วสั่ง ในกทมนะครับผมก็ เขาจะส่งให้ภายใน24 ชั่วโมงเลยนะครับแต่ผมไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพนะผมอยู่ที่นครปฐมนะครับผมมันก็เลยส่งประมาณ 1-2 วันนะครับนานหน่อยนะครับ แต่ว่ามันไม่นานเกินเรารอแน่นอนนะครับผม
ขออภัยถ้าเสียงมันดังเกินไปนะฮะ
ครับ
นี่นะครับแล้วก็เอาไอ้เจ้านี่ออกใช่ไหม
ในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ เขาห่อกันกระแทกมาให้นะครับ
ใช่ครับผมเป็นการกระแทกแค่ชั้นเดียวเนาะ
ใช่ฮะ
นี่นะครับผม ด้านหน้าอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ก็นี่คือสภาพกล่องนะครับผม นี่เห็นไหม
ก็ส่วนเรื่องของแถมผมก็ไม่รู้ว่าเขาแถมอะไรมาหรือเปล่านะครับผมแต่ที่แกะมันก็ไม่มีแล้วถ้าผู้ชมเห็นนะครับผมก็มาแกะดูก่อนนะ
ครับผมลุยรถ
ดึงขึ้นเลยโอเค
ครับผม
นี่นะครับผม ครับ ว้าว เขามีไม้กลองด้วยนะผู้ชมนี่เห็นป่ะโอ้ไหนลองหน่อย
แล้วนี่ใส่อะไรเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผม
ไม่แน่ใจนะคือพี่ก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับน้องๆโอเคงั้นเอานี่สายเอาแผงมาคือสายนี้นะครับ นี่นะกับเจ้าสายนี้นะครับแล้วก็ไม้กลองนะผมที่เขาให้เรามาเนาะ ในเซ็ต648 บาทนะครับแล้วก็
48 บาท
เครื่องมือนะผมแต่คงไม่ได้ใช้นะครับ
ครับผมแล้วก็นี่นะครับนี่คือตัวกลองของเรานะครับผมก็เอากลองลงไปหน่อยพี่
โอ้เขามีนี่มาให้นะครับผม
มันคือสายอะไรวะอ๋อที่เหยียบกระเดื่องมั้งตึ๊ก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 อย่างเงี้ย
นี่นะครับ โอเค
แล้วมันเหยียบได้จริงนะผู้ชมดูดิเดี๋ยวผมจะบีบไปดูนี่นะเห็นปะ ตึ๊ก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 
นี่ไม่มีอะไรแล้วนะครับ
มันมีที่เหยียบสองข้างนะผู้ชมเหยียบสองตีนตึ้งตึ้ง
<laughs> โอเคก็เดี๋ยวเราขอแกะกันเลยดีกว่านะครับผมไม่ต้องรอนานนะครับ
ก็600 บาทซื้อมาฝึกเล่นได้นะท่านผู้ชม
นะครับ โอเค
เขาห่อมาดีนะครับ ว้าว
โอ้โหสวยนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูนี่
อ๋อแล้วเขาเขียนเอาไว้เลยนะครับผมว่า
นี่
ไหน เขาเขียนเอาไว้เลยนะครับผมว่านี่คือ hi-hat ใช่ป่าวะใช่ hi-hat snare tom แล้วก็ทอมนะครับผม อันนี้คือชิง ทอมฉาบ
นะครับผม
ถ้าผมอ่านไม่ผิดก็ประมาณนี้นะครับ
สวยนะครับผมสวยเลยนะครับสวยเลย600 บาท ใช้ได้อย่างนี้
มันเป็นเหมือนออกยางๆพลาสติกหน่อยนะครับผม
แล้วเราจะทำไงมาให้มันมีเสียงครับเนี่ย
โอเคครับผมเราหาวิธีการทำให้กลองสามารถใช้ได้แล้วนะครับผม
ครับผม
ครับผมโดยวิธีการเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะ นี่เห็นไหมมันจะมีรูไว้ใส่ถ่านเราต้องหมุนน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับผมสามารถใส่ถ่านได้เลยนะครับผม พกพาได้เนาะนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่ไม่อยากใส่ถ่านนะครับผมเอาสายนี่นะครับนี่เนาะสายนี่นะครับตัวนี้นะครับผม เสียบเข้าตรงนี้ นะครับผม แล้วก็เอาไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมไปเสียบเข้าตรงสายชาร์จนะครับผมแบบนี้เลยนะครับนี่เนาะเสียบเข้าไปเลยนะครับผมแล้วมันจะได้ยินนะครับผมมันจะทำงานได้เองนะครับผม แล้วก็ถามว่าไอ้สายแบบที่เป็น 3.5 มิลสองหัวแบบเนี้ยเอาไปใช้อะไรนะผมเอาไว้เสียบเชื่อมกับลำโพงได้เลยนะผมลำโพงอะไรก็เสียบเข้ามาได้เนาะมันจะเขียนคำว่า MP3 อยู่นะครับผมตรงนี้นะครับรูแรกเลยนะครับ มันเขียน MP3 อยู่เนาะแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะผมแล้วก็ต่อเข้ากับลำโพงตรงนี้นะครับผมมันจะได้ยินเสียงเนาะเดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับผม
โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาต่อกับลำโพงนะผมเป็นลำโพงบลูทูธนะครับผมก็ลำโพงอะไรก็ได้เลยนะครับผมเริ่มแรกเลยนะครับผมเราเอาไอ้เจ้าหัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับ เสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้เลยนะหัวนี้นะครับผมเสียบเข้าไปเลย ดันเข้าไปครับผมชึบเรียบร้อยผมพอเข้าเรียบร้อยใช่ไหมครับผมหาหัวสายชาร์จมานะครับผมหัวไหนก็ได้นะครับผมนี่มันเป็นสายชาร์จนะครับแล้วเอาไอ้เจ้านี่นะครับผมเสียบเข้าไปในหัวอย่างนี้เลยนะครับผมปึ้งกดเข้าไปครับผม แล้วก็หาปลั๊กมาเลยนะครับผมส่วนตัวผมขอใช้ปลั๊กนี่นะครับผมเสียบเข้าไปเลยปึ้งนะครับผม แล้วก็มันจะมีปุ่มเปิดตรงนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย กดเปิดได้เลยปึ้งเปิดแล้วจะมีไฟสีแดงขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมผมจะลองคอยดูนะ ใช้ได้นะผม โอเคทีนี้เนี่ยเราจะต่อกับลำโพงยังไงนะครับผมดูนะ ก็ สายหายไม่ได้เนาะอ๋อนี่นะครับผม ใช้สายนี้นะครับผมในการต่อกับลำโพงนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับขออนุญาตวางลำโพงก่อนเนาะ ทีนี้เนี่ยเอาสายนี้นะผมไอ้เจ้าเนี่ยนะครับเสียบเข้าไปตรง รูนี้เลยนะผมรูแรกเลยนะครับผม MP3 นะผมเสียบเข้าไป ปั้งอย่างนี้นะครับผมเสียบแล้วใช่ไหมครับ ก็เอาไอ้เจ้า ไอ้ตรงนี้นะครับผมรูเดียวกันนะครับผม MP3 เหมือนกันนะครับเสียบเข้าไปเลย ปั้งอย่างนี้นะครับผมแล้วกดเปิดเลยครับผมปั้งอย่างนี้นะครับ
Bluetooth mode. AUX mode.
ประมาณนี้ลอง นี่ผมนี่คือวิธีการต่อออกลำโพงนะ <laughs> โอเคผมนี่คือวิธีแรกนะครับผม โอเคครับผมแบบที่สองที่ผมจะสอนนะครับผมเป็นแบบที่ไม่ต้องใช้สายอะไรเลยนะครับผมสายที่เขาให้มาคือไม่ต้องใช้เนาะนะครับผมก็อย่างแรกผมคือใส่ถ่านลงไปนะครับผม ก็แกะถ่านมานะครับผม อึ๊บนะครับผม ใส่ลงไปเลยนะผมใส่เบาๆก็พอนะครับผมนี่นะครับเห็นไหม ใส่เข้าไปชึบนี่นะครับผมเมื่อใส่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ปิดเหมือนเดิมนะครับผม ชึบโอเคนะผมเมื่อใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้ไฟมันจะขึ้นผมครับผมกดเปิดเอาไว้เนาะทีนี้นะครับผมให้เอาลำโพงคอมขึ้นมา ลำโพงคอมรุ่นอะไรก็ได้นะครับผมถ้าใครที่ไม่มีลำโพงธรรมดาแต่มีลำโพงคอมเนาะรุ่นอะไรก็ได้เนาะ วิธีนะครับผม ไปหาตัวสายชาร์จแบบนี้มาครับผมไอหัวชาร์จอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เสียบไอ้นี้เข้าไปเลยนะครับผม ติ้งต่องนะครับผม นะครับแล้วก็เสียบเข้านี่นะครับผม สังเกตลำโพงคอมไฟจะขึ้นแล้วนะครับผม เห็นไหม เมื่อไฟขึ้นเนาะลำโพงคอมใครที่ไม่มีไฟก็ไฟจะไม่ขึ้นนะครับผม ก็ทำการเสียบไอ้เจ้านี่นะครับผม เสียบเข้าไปนะ3ไอ้ MP3 นะครับผมเสียบเข้าไปเลยรูแรกนะครับ ติ้งต่องนะครับ ก็เปิดสวิตช์เลยครับผมแล้วก็ลองตีดู โอเคนะผมทำให้มันดังได้แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะ ผมจะตีให้ดูผมเสียงออกทุกอันนะผม แล้วก็ลองตีดูนะผม ก็คือเสียงของลำโพงคอมนะผมมันจะมีการดีเลย์นิดนึงนะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคนะผมสามารถต่อหูฟังได้เลยนะครับ ก็นี่นะครับผม เสียบเข้าไปใน 3.5 ไอ้ MP3 เหมือนเดิมเนาะจะ 3.5 มิลเสียบเข้าไปเลยนะครับผมติ้งต่องนะผมกดเปิดนะครับ แล้วก็ใส่หูฟังซ้ำมันจะได้ยินนะผมเวลาเราตีนะ
ดังเบากดเพิ่มมาได้ครับผมนี่มันจะมีบวกลบบวกลบเห็นไหม volume ลบบวกนะผมกดบวก น่าจะสุดแล้วมั้งเนี่ย ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะได้ยินหรือเปล่าเนี่ยลองฟังดูเนี่ย แต่ถ้าเสียงหูฟังนะผมเสียงมันจะไม่ delay เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเคผมก่อนเราจะจากกันไปนะครับผม ผมจะมาลองไอ้นี่ให้ดูนะครับผม โอ้ใจเย็น โอเคผมเสียบรูไหนก็ได้ผม2หรือ3ก็ได้ผมเสียบ3เนาะเสียบเข้าไปนะครับผมก็ลองเลย ไอ้นี่คือเสียงกระเดื่องครับผม นี่คือเสียง hi-hat นะผม hi-hat แบบเราตีแล้วก็จับอะเนาะ ไม่ได้ตีเหยียบกุยมันนะ ประมาณนี้ครับผม
โอเคนะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอจบคลิปนี้ฝากกด
ไลค์ครับผม
กด
subscribe ผม
กด
กระดิ่ง
กด
แชร์กันด้วยนะครับผม
ครับผมขอลาไปเป็นเท่านี้เนาะคลิปหน้านี้เพื่อเราไว้รอรับชมกันนะครับผม เจ้ากองนี้ราคา600กว่าบาทนะครับผมคำตอบก็คือผมในส่วนตัวนะผมว่ามันโอเคเลยนะผมใช้ได้ดีเลยนะครับผม นะครับแล้วก็เอาไว้ฝึกได้นะครับผมสำหรับคนที่ฝึกกลองไม่เป็นครับสำหรับพวกเรานะ
ใช่ครับผมก็เล่นสนุกผมเล่นมันแน่นอนผมมีที่เหยียบกระเดื่องกับ hi-hat มาให้ด้วยก็ เหมือนกลองจริงนะผมก็สามารถฝึกได้เล่นได้นะผมสามารถเอาไปตีเล่นกับเพื่อนได้เวลาเปิดวงสังสรรค์ในกันอย่างนี้ก็ได้นะครับผม
ครับผมประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับผมโอเคขอลาไปเป็นเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บาย